10 อันดับพระเครื่องยอดนิยมของหลวงพ่อเกษมเขมโก 10 เหรียญโชคดีจัดสร้างในปี 2532 9 เหรียญกิ่งไผ่จัดสร้างในปี 2518 8 เหรียญรุ่นวัดพลับพลาจัดสร้างในปี 2517 7 เหรียญกองพัน2จัดสร้างในปี 2536 6 เหรียญมทบ7ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างในปี 2518 5 เหรียญกองพันเชียงใหม่จัดสร้างในปี 2518 4 เหรียญกองพันโคราชจัดสร้างในปี 2518 3 เหรียญ5รอบจัดสร้างในปี 2515 2 เหรียญระฆังจัดสร้างในปี 2516 1 เหรียญกองพันลำปางจัดสร้างในปี 2517 ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ